มื้อนี้พามาเลาะอยู่ทั้งตลาด นัดโคกระเบือทั้งอันโคกเจริญอำเภอสว่าง จังหวัดสกลนครพี่น้องเป็นเสาร์วันอังคารที่แปด เดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง วันนี้ก็หลายคือเก่าแล้วควายพี่น้องหลายคือเก่า พี่น้อง ฮะ
เขาตามเกลือสองพัน กระยาเขายังไปแค่ไปเทียบ
เพิ่นต่อกันจักบาทละ ขายแล้ว
ครับซื้อแล้วครับพ่อ
จักบาทละ
สองหมื่นหกพันครับ
โอ้สองหมื่นหกซื้อเลี้ยง
ซื้อเลี้ยงครับซื้อเลี้ยง
โอ้นี่คนซื้อไปเลี้ยงพี่น้อง
ว่าท่านใหญ่เอาอันนี้เมียมันจะดีใจใส่ละใน
สองหมื่นหกพันว่าสัน โอ้งามเลย
ดีใจพ่อ
ซื้อไปใส่ได้ยาย
บ้านโน้นอุดม
ด้านโน้นอุดม
สองตัวตรงบักเถิก
โอ้ซื้อเถอะกับแม่เลยซื้อหลายไปได้ยาย
อันนี้เราไปนอนแปดร้อยนึงนะ
สามแปด
เศร้าหก
อันนี้เศร้าหกบางนั้นสามแปด
อะไรเจ้าซื้อ
ไหวงามพี่น้อง โอ้แข้งขาดีอยู่ ลูกบอกยังล่ะนี่
บ่ต้องบอกทุกผมฟังดอก
บ่งูจักลูกจักพอมันตี เพิ่นซื้อไปเลี้ยงพี่น้อง เศร้าหก
ให้กำไรเพิ่นพันหนึ่งมันสิเป็นเศร้า
โอ้ให้กำไรพันแล้ว
เพิ่นเพิ่นสิเอาได้พันหา
โอ้ บักเถิกเพิ่นก็ซื้อแล้ว โอ้ซื้อแล้วก็ขายต่อมันมีผู้เอา
เศร้าเจ็ดห้าร้อย
งามเลยพี่น้องถ่ายบอกงามเลย
ไปเจ้าซื้อหรอก
โอ้ให้แล้ว เปลี่ยนเจ้าแล้วพี่น้อง ว่าจะซื้อไปเลี้ยงบ่ได้เลี้ยงจ้อย
ไม่ได้เลี้ยง
เนาะเอากำไรเลยเอาเงินเมื่อ
ไปเลี้ยงเฮา
เอาบักเถิกไปเลี้ยงเนาะ นี่พอพันพี่น้อง แปดน้ำเสือบ่เลยพี่น้องมาสายบ่ได้เด้เขาเจ้าซื้อก้อนเลย พ่นสีไว้เบิดเลย
มันคุ้มค่าเงินออก
ตัวนี้เวียดนามก็เอาเลยพี่น้อง เขาเจ้าพ่นสีเอาเบิดแล้วเขาเจ้าซื้อเบิดแล้ว
ผมห้องไว้หาเงินหา
โอ้ห้าหมื่นห้าพัน
ลูกสร้าง
ลูกสร้างสร้างอุดร ใช้ลูกเพิ่นโอ้แม่ลูกบ่หาหมื่นห้านี่ โอ้เป็นแม่ลูกเด้พี่น้องหาหมื่นห้าลูกสร้างเพิ่นว่า สูงเท่าไรแม่เพิ่น แม่มันสูงเท่าไหร่
แม่มันสูงร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบแม่เพิ่นโอ้พี่น้อง นี่ลูกเพิ่นลูกตัวเถิกลูกสร้าง ลูกสร้างอุดรเป็นลูกแรกปะ
ลูกสอง
ลูกตัวที่สองเนาะ ราคาห้องไว้ห้าหมื่นห้าพัน ราคาต่อรองเอามาจากตัวมือนี่
ไม่ห้าตัวครับ
หาตัวเหลือเท่านี้เนาะ
ครับ
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
แปดเก้าหนึ่ง
แปดเก้าหนึ่ง
สองเก้าหกสาม
สองเก้า สองเก้าหกสาม
สองเก้าศูนย์หก
โอ้สองเก้าศูนย์หกนี่พี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นห้องไว้หาเมื่นว่าซั่น ควายดอน ของพ่อบอกเบนเนาะพ่อครับสวัสดีครับพ่อบอกเบน เนาะ รูปรอซะก่อนเนาะพ่อพันเนาะ
พอพันพอพัน
ลูกหยังนี่
ก้องสยามครับ
โอ้ลูกท่องสยามพี่น้องมีเอกสารเลยพี่น้องคุณนะ
เอกสารใบหลอดครบ
คุณนะใบหลอดท่องสยาม
เขายังกลมเด้
เนาะ เขายังบ่ทันจับเยี่ยมอยู่
เบิ้งขวัญด้วยเบิ้งขวัญด้วย
โอ้ควันน้ำพี่น้องความส่องหน้าบุเนี่ย
ขวัญตกสวงความนะ
ความควันตกสวงอีกเนาะสูงเท่าไหร่ความสูง
ร้อยสามสิบห้าครับ
เพิ่นว่าร้อยสามสิบห้า อายุเพิ่นเดือนปี
สิบห้าเดือน
สิบห้าเดือนนี่พี่น้อง
ขาไงแข็งไงวะ
แข้งขา ความสูงร้อย
ร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามสิบห้าบวก
ร้อยสามสิบห้าบวกราคาห้องไว้หลายไปเลย
เขายังกลมอยู่
เขายังให้เลยจับเดียมพี่น้องนี่เบิ้งคนนี้ขวัญมัน ราคาเปิดไปหลายไปเลย
เปิดไว้สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพัน
ส่งฟรี
ส่งฟรีทั่วประเทศ
โทรมาแล้วดิลดหาพันเลย
บ่นี่พี่น้อง
ครับ
เพิ่นว่าโทรมาเดี๋ยวนี้ลดให้อีกห้าพัน นี่นะพี่น้อง
เอกสารใบหลอดครบ
เนาะ ผู้ใดสนใจก็ยังโทรมาอันแม่ลูกนี่เด้สัน
แม่ลูกก็ แม่ลูกลูกกัน
ลูกหยังนี่
ลูกบ่เป็นลูกคุ้ยได้ลูกสร้าง
ลูกสร้าง ลูกสร้างพี่น้องโอ้งามเลยลูกแรกว่าลูกสอง
ลูกตัวที่สอง
ลูกตัวที่สองแม่สูงเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบหกบวก
ร้อยสี่สิบหกมีแต่ตัวสูงสูงพี่น้องคุณนะ ถ่ายบอกไง เป็นแม่ลูกลูกลูกสร้าง ราคาเปิดไว้หลายไปเลย
หกหมื่นห้า
ราคาหกหมื่นห้าพันราคาห้องต่อได้เนาะ
ต่อได้ลดได้
ต่อเอาด้วยพี่น้องเด้อ
ต่อได้ลดได้โทรมาลดให้ทันที
ของพ่อบอกเบนเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเก้าหก
แปดเก้าหก
หกแปดเก้าสาม
หกแปดเก้าสามอ่าพี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาไว้ไว้
ไปเป็นไปงามครับโทรมาเลยครับ เอฟ ซี
ปล่อยงามเพิ่นว่าส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อโทรมาเลย พอพันเนาะลูกบอกหยังล่ะ
ลูกอันบิ๊กอุทัย
บิ๊กอุทัยโอ้เล็บบักไงพี่น้อง สูงเท่าไหร่
สูงร้อยสามสิบห้าบวก
เพิ่นว่าร้อยสามสิบห้าบวกอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุสองปีกว่าครับ
อายุสองปี บิ๊กอุทัย
สองปีกว่าว่าในหอดสาม
ยังบ่ถึงสามปีกำลังสิหัดเชิงเนาะ
ที่ซื้ออยู่แสนหนึ่ง
บ่ สูงร้อยเท่าไหร่ก็
ร้อยเก้าสิบ
มันมีอยู่บ่
บ่มีแล้ว
โอ้อันนี้สูงเท่าไหร่ตัวนี้ ความสูง ร้อยสี่ฮอด
รถว่าหอดร้อย
บ่ฮอดร้อยสี่เนาะร้อยสามสามบวกเนาะ
เกือบเกือบร้อยสี่แล้วครับ
เกือบร้อยสี่สามเจ็ดสามแปด
ครับ
เท่าไหร่ราคา
ราคาเปิดไว้สี่หมื่นห้าครับ
เพิ่นว่าสี่หมื่นห้าราคาห้องต่อได้เนาะห้อยล่ม
ต่อได้ครับ
เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เจ็ดสี่สาม
เจ็ดสี่สาม
สองสองหนึ่งสี่
สองสองหนึ่งสี่พี่น้องลมควายงามเอาผู้ใดสนใจพี่น้องพ่อพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อโทรมา
ด่วนเลยครับพ่อพันธุ์
โทรเข้ามาขาวพี่น้อง อันนี้พ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์
แม่พันธุ์แม่พันธุ์
แม่พันธุ์ลูกหยังนี่
ลูกบ้านๆเนี่ยนะ
ลูกบ้านๆแต่หันงามเนาะเป็นแม่สาวพี่น้องเลี้ยงงุยหุยโอ้ยหางมันแม่ หางบ่คดบ่งอเนาะ พวกหางดีพี่น้องหางไก่เขา
บาทละตา
แม่นางสูงเท่าไหร่ความสูง
ความสูงร้อยสามสิบ
ร้อยสามเนาะเพิ่นว่าร้อยสามพี่น้อง เป็นนางงามๆเลยพี่น้องแม่สาว ถ้าราคาราคาเปิด
ค่าเก้าสามห้าร้อย
สองหมื่นสามพันห้าร้อยพี่น้องราคาห้องต่อรองเอาห้อยขาวเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสี่หกหนึ่ง
เจ็ดสี่หกหนึ่ง
สี่ห้าศูนย์
สี่ห้าศูนย์เอาห้อยขาวดงบ่อทองผู้ใดสนใจโทรเข้ามาพี่น้อง โอ้ลูกเลี้ยงหุยหุย ถ้าไปเราห้อยจี พี่ไหม บ่มีเจ้าของ เจ้าของบ่อยู่
เดี๋ยวนับสลับอ้ายเอาหกพันหานสลับอ้าย
เจ้าว่างาม บ่เห็นเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ
นั่น
ลูกยังเหรอไม่คือสูงเถอะควายยังคือเป็นสิ
ลงไปเลย
ร้อยสี่ฮอดบ่นี่
หอดอยู่ครับหอดอยู่
ฮอดเนาะ
กล้วยลูกแรกเลย
ลูกแรกลูกเถิกอย่างดี
ลูกแม่ลูกแม่
ลูกแม่บ่
แม่นครับ
โอ้นึกว่ามันลูกเถิกบ่แม่นเนาะ
พอครับลูกแม่ลูกแม่
ขาวจุนพูนอยู่
ราคาสองหมื่นเจ็ดเท่านั้นห้อง
ห้องไว้สองหมื่นเจ็ดพัน
ว่าร่องได้
นี่พี่น้องสองหมื่น
ไก่ห้าสิบโลจังส่ง
ห้าสิบโลนี่ส่งให้ฟรี
งานคันคัน
มีใบพร้อมบ่
นี่ไปพ่อ
ใบอีหยังล่ะนี่
โอ้ยลูกสร้างอุดร เอ้า
เอาลูกสร้างบ่
โอ้ยลูกสร้าง
แม่มันน่ะเป็นสร้างบ่
โอ้ยนี่ลูกมัน
โอ้ลูกลูกลูก สร้างอุดรมันเป็นสร้างสุรินทร์เด้อพี่น้องสร้างอุดรนี่
สร้างอุดรสร้างอุดร
นี่ลูกเพิ่นนี่ตัวสร้างนี่
งาน
ราคาเท่าไหร่ก็
เศร้าหกโอ้ยเศร้าเจ็ดเศร้าเจ็ดมองเสียวสองหมื่นหก
เนี่ยเศร้าเจ็ด โอ้มองเสียวนะสองหมื่นหกแต่ว่าห้องไว้เศร้าเจ็ด
แมน
นี่พี่น้องส่งจักโลละบาทนี่
โอ้ยบ่บ่บ่ส่งเด้อ
ฮะ บา คุณนึกว่าส่งอยู่สั่น
ห้าสิบโล
ส่งห้าสิบโลพี่น้อง เบอร์เขาเบอร์ไหนล่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สองสองหก
สองสองหก
สองสี่หนึ่งศูนย์
สองสี่หนึ่งศูนย์เอาพี่น้องเพิ่นว่าลูกสร้างหมดเด้
สี่สิบคุณละแม่มัน
แม่ร้อยสี่สิบเอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามาไว้ๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะไปขึ้นให้เวียดนามพุ่นบ่ แปดพันมาสองตัวนี่ แปดพันว่าสัน โอ้ไปลุดๆขึ้นไปทางไหนนี่ มันหลายเจ้าพี่น้อง หลายเจ้าบ่แม่นว่าแต่เจ้าเดียวเด้อ ตอนนี้จักบาททั้งเจ้านี่ จักบาท เก้าพัน เก้าพันว่าสันเจ้าไปคืนไสนี่ คืนให้เวียดนี่บ่ ลูกคนละหมองคือคนละสีสัน มันสีแดงนี่ทั้งเจ้า โอ้สีแดงไปคืนพุ่น อันนี้คืนเวียดนามนี่ นี่ของเวียดนามพี่น้อง ตลาดนัดโคกกระบือทั้งโคกเจริญอำเภอสว่างพี่น้อง ควายหลายๆอยู่ในนี่เขาเจ้าซื้อเอาไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเด้เห็นบ่ เขาเจ้าโพนสีโพนสีไปเบิดล่ะ ขายดีพี่น้องขายดีอยู่แต่ว่าราคาบ่ดีบันไดฟังนี่ก็แม่นเบิดพี่น้องเห็นบ่ ห้อยเวียดนามห้อยพิษณุโลกห้อยหยัง พะเยาพะเยาเขาเจ้ามาซื้อรับซื้อข้างนี้หลายอยู่พี่น้อง ไอ้มีงัวมีควายแล้วเขามาขายเขาเจ้าซื้อว่าน ซื้อเพอซื้อถือกที่ ไอ้หอยว่าเขาเจ้าซื้อไข่ถือๆก็เลยบ่ได้ซื้อแพงเด้ นี่ เขาเจ้าซื้อ กันดีอยู่พี่น้องแต่ว่ามันให้ราคาถือ แม่ลูก แม่ลูกจักพันละนี่
ขายเพิ่นขายเพิ่นแปดพันหาบ่
แม่มันนี่บ่
ทั้งแม่ทั้งลูก
แปดพันห้าบ่ฮอดหมื่นบ่เดี๋ยวนี้
บ่บ่ฮอดหมื่นครับ
เอาบ่บ่ฮอดหมื่นมาสั่น แปดพันห้า ไปพิษณุโลกพี่น้อง พิษณุโลก แม่ลูกแปดพันห้าว่าซั่น ห่วย ถือกว่าไก่ตัวนี้เนาะ แม่ลูก ตลาดโคกเจริญ ควายก็หลายคือเก่าเขาเจ้าก็ซื้อคือเก่านะพี่น้อง เขาเจ้าซื้อถือกว่าแพงได้ซื้อถือๆว่าซั่น นี่ ในห้างก็มาหลายเจ้าเวียดนามก็มา มาหลายในห้างพี่น้องฟังข้างนี้ห้างวันพิษณุโลก ต้องใส่แพร่ตัวนี้พี่น้อง ฟังนี่ก็ยัด เอาคือกันคือกันบ่อันคือกันทั้งนี้ก็ได้ นี่ พระเจ้าลำเลียงขึ้น พระเจ้าเสื้อบ่ได้เด้นี่หาตัวที่ บ่ทันได้ซื้อนี่ก็ยากนอกจากตัวมันจะจอยเขาเจ้าก็ทันได้ซื้อกัน ซุมมันจะจอยเขาเจ้าไว้คนไทยเลี้ยงซื้อไปเลี้ยง หมู่นี้เขาเจ้าเสื้อเบิดละ นี่พี่น้อง เศร้าหาเพิ่นว่าลูกแม่ย่างดี โอ้ สูงเท่าไหร่ ฮะ บ่ได้แทกร้อยสี่ได้เนาะ ได้แล้วเนาะราคาสองหมื่นห้าพัน ราคาห้องต่อได้เนาะห้อยปีเบอร์ติดต่อเบอร์ ศูนย์เก้าแปด หนึ่งศูนย์แปด
สี่เจ็ดศูนย์หนึ่ง
สี่เจ็ดศูนย์หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่เป็นแม่ลูกเป็นควายเลี้ยงพี่น้องสายเลี้ยง ผู้ใดสนใจแล้วก็โทรเข้ามาเลย เนาะลูกบ่ได้หลายดอกพี่น้องลูกยังหน่อยอยู่ สองหมื่นสองพัน
ลูกลูกข้างอุดรย่าง
ลูกสร้างอุดรเอาลูกสร้างหลายมือเลยเนาะ ลูกสร้างอุดร
ลูกมันนี่สองพัน
ใส่ลูกมัน
โอเค
ลูกสองพันไว้ไว้เอาไว้ไว้ ลูก นี่บ่
แม่มันขายเลย
ลูกแม่ตัวนี้แม่
แม่เนี่ยสิว่าเอาสิบแปดห้าร้อย
สิบแปด
บ่ได้ขายแต่มือนี่ เลยไปเลี้ยงมือนี่
ทั้งแม่ทั้งลูกได้สิบแปด
ลูกเก้าสอง
โอ้เศร้าสองบ่โอ้นี่
ไหนได้นี่
แม่ลูกเศร้าสอง
ใบมีหลอดย่างเดียว
แต่หลอดหลอด นี่กลัวอยู่ <laughs> นี่แต่หลอด
ลูกสร้างอุดร
ลูกสร้างอุดรอีกล่ะ
ว่าเออ
สร้างดูแถมเมื่อกี้ก็สร้างอุดร โอ้พกใบมา ซีนบ่มีบ่
บ่มี
ลูกมันดูด
โอ้ลูกมันดูดนมเห็นได้สันลูกสร้างอุดร เท่าใดราคามันนั่น
เศร้าสอง
โอ้สองหมื่นสองพันราคาห้อง ต่อได้ เบอร์เฮาศูนย์หยังล่ะ ศูนย์หกสี่
สี่สองแปดสาม
สี่สองแปดสาม
หนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์
สร้างอุดรร้อยเปอร์เซ็นต์ตรวจดีเอรถก็ได้
ลูกสร้างอุดรเพื่อพี่น้องมันเป็นสร้างสุรินทร์เด้เนาะ
สร้างอุดรสร้างอุดร
สร้างอุดรพี่น้อง
สร้างอุดรว่ามันสร้างสุรินทร์
เนาะลูกตัวแม่อย่างดีแต่ลูกคนนี้สองพันบ่
ลูกสองพัน
อันนี้เอาแม่
เพิ่นเพิ่นจะขายแม่มสองหมื่นสองสักคน
โอ้ลูกสองพันมาสิ ลูกสร้างเอาหอยเน่าด้วยพี่น้องเด้อโทรมาเขาจะเอามาโซ่ด้วยมาไข่
ขายอยู่แล้วมันเป็นควายเลี้ยง
ค่อยเลี้ยงเนาะ เท่าใดซ้ำคิดว่า ในสายตา เศร้าเจ็ดบ่ ห่วย ห้องไฟเหรอห้อยปี ปีก็บ่เป็นปีดอก ห้องผู้ใดเลยนี่
ของตุงา
ตู้งาของเจ้าบ่ บ่แม่นตู้งาตู้เน่าห้องไฟอันนี้ พูดน่ะ สี่หมื่นห้ามันจะว่าเศร้าเจ็ดจังไดบาทนี่ โอ้ยไปว่าเศร้าเจ็ด คิดว่าเศร้าเจ็ดว่าซั่น สี่หมื่นห้าลูกมันบ่ไงจะเจ๊เขาเจ้าบ่ เพิ่นห้องหลายปานใด
คนห้องเสาสองห้าร้อย
แน่แฮงเว้าไปอีกบาทนี่ โอ้ยหลายแนวคนนี่ เป็นแม่ลูกพี่น้องลูกเลี้ยงเลี้ยงเลยลูกมันงามอยู่ แต่ว่าเจ้าของบ่อยู่บ่เห็นเจ้าของเพิ่น
ว่าหาหมื่นไป
ใช่ละเจ้าของเพิ่น
เขาเจ้าห้องเขาเจ้าห้อง
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นห้า
ทางนั้นว่าสี่หมื่น เขานี่มานี่ห้าหมื่นมื้อนึงว่าเศร้าสอง
ได้ยินมาแต่เศร้าหุ่น
โอ้จักสิฟังความใดดีบาดนี้
ฟังของผมล้วน
บ่ห้าหมื่น
ครับ
โอ้มันก็คือเลยเนาะลูกมันเลย
อ่า
ลูกหยังบาดจะว่าสร้างอีกเด้
จักลูกหยัง
บ่
จักอันนี้อะไร
ทั้งไผบาดเนี่ยควายนั่น
จักของผู้ใดเนาะเราไป
โอ้เราไปธุระอยู่พี่น้องบ่เห็นเนาะ ควายมันก็ลูกแต่ลูกมันบ่ขายบ่ห้าพัน
บ่ขายลูกบ่ขาย
เขาซื้อบ่ห้าพันลูกมันนี่
ซื้อครับผมก็ซื้อคันนะคันขายแตลูก
แต่เจ๊ลูกคนนี้ซื้อว่าห้าพันนี่
ซื้อ
แม่ก็สิบสองลูกสามพันห้า
เพื่อนอ่ะยังมาว่าสามพันห้าเขาขายห้าพันเลยเฝ้าซื้อไปยัง
ว่าแม่ลูกเสียบบ่คือเทลูก
เสียบจังไหนฮะนี่หางามป่านว่าเสียบจังไหน พวกลูกมันเนาะในการอยู่ลูกงามพี่น้อง แต่ว่าเจ้า
ใช่ครับ
ป่าใหญ่กว่าคนเพิ่นว่า
แม่นครับไปใหญ่คน นี่ละยังเอามาขายนี่
จักโลเหรอจักโลเหรอ
โอ้ผมก็บ่ได้สั่งซะละครับคนสั่งมาแล้ว
เนาะเพิ่นสั่งเพิ่นให้ว่าตัวละสองร้อยห้าสิบ นี่พี่น้อง ร้อยหนึ่งขายบ่เพิ่นว่า เพิ่นว่าร้อยขายบ่ว่าซั่น
จะต่อดอกครับกล้วยกระดุบล่ะ
กล้วยรูปกล้วยขายป่าเพิ่นว่า เออขายองค์เวียดนี่
ปลาบึก
ปลาเบิกไหวบึกไหว
ปลาบึกปลาปลาปอมปลาตะโป
สองร้อยว่าติ
เอาสิไปเอาห้าสิบบาทไปซื้อไปปล่อยเอาเอาเงินมาก่อนสิบบาทซื้อไปปล่อยเองเออแล้วก็สิไปยังกัน
บ่เพิ่นว่ารูปกล้วยเอาปลามาขายว่าซั่น
เป็นห้าบาท
เอาแม่ซื้อมาสองร้อย
มันปลาปลาปลาตาย
ปลาบึกปลาบึกเลี้ยงบ่
ไม่ปลา
ปลาห่วยเลยบ่
ปลาธรรมชาติ
ปลาธรรมชาติซื้อโลงว่าเอาลวด
ปลาน้ำเปล่า
อืม
ตั้มบ่ขายสองร้อย
สองร้อยห้าสิบตัวนี้
ปลาตาตั้มเคลื่อนแม่ออกไหม
เอาสองร้อยไปไว้เฮือนฝุ่นไว้ให้เรา เอาไปไว้ให้เราไปนานที่บ่ได้ขายละ เอาไปไว้ให้เรา
เออได้เลย
อ่าที่บ่ได้ขาย
เราเนี่ย
จะเอาป่ามาโซ่ซื่อๆว่าสันพอได้ขายจ่อยว่าสัน เอาเข้ามารถพี่น้องมีหยังก็เอามาขายเพราะว่าเขาเจ้ามีเงินได้ในห้างเขาเจ้าได้กำไร เขาเจ้าซื้อให้ง่ายพร้อม มันตัวใดมันที่มันเหลือนั่นเหลือซื้อเขาเจ้าเบิดเลยเขาเจ้า เขาเจ้าซื้อเอาเบิดเหรออ้างพี่ แล้วพากันไปเบิ่งควายใหม่เขาเจ้าซื้อเอาเบิดเหรอ นี่เขาเจ้าพ่นสีไปเบิดเหรอ นี่พี่น้อง ตัวนี้เขาเจ้าก็ซื้อเอาแล้ว นี่ก็ซื้อเอาแล้ว จักพันละซ้ำนี่หอดพันเจ็ดพัน
พัน
หกพัน เบิ่งโลดตัวละหกพัน เนาะ ฮะ เพิ่นก็ว่าหกพันสิ
บอกว่ามันราคาถูกเนื้อ
โอ้ราคาเนื้อ ฟังนี่เขาเจ้ากำลังลำเลียงขึ้นรถพี่น้อง ไปเวียด ฟังนี่ไปเวียดเนาะ โอ้ล้อขึ้นรถพี่น้องหลายด้วยมือนี่ คือบ่เปิดท้ายแล้วโอ้คนละสี
เวียดเวียดเหนือนี่
เวียดเหนือบ่มันมีเวียดเหนือเวียดใต้บ่
เวียดเหนือนี่
โอ้นี่เวียดใต้บ่นี่
เวียดใต้
เพิ่นว่าไม่เวียดเหนือเวียดใต้เด้อพี่น้องเด้อ ทางเนียบนี่เวียดใต้เนาะ โอ้ไปเวียดนาม ใช่แล้วเขาขายตัวใดอะ
เอาเลย
จักบาท
ก็คนละ
จักบาทซ้ำนี่เพิ่นขาย
สิบกว่า
แปดพันบ่
สิบแปด
แปดพันซื่อๆนี่บ่มีหลัก นี่พี่น้อง โอ้ เนาะ
มันเสีย
เพิ่นกำลังลำเลียงขึ้นอยู่พี่น้อง บักเทิงๆนะจักบาทองค์เนียบเลย บักเทิกนี่
หกสิบสาม
หกหมื่นสามบ่
บ่ตัวนั้นหกสามตัว
บักเทิกใหญ่นี่แหม่
นั่นละ
อ๋อตัวผมจำ
หกหมื่นสามของได้เพิ่นเพิ่นว่า ตัวนอกนี่สี่หมื่นบ่
ตัวนี้ละยังมาตัวกันไร
ฮะ
ตัวนี้ละ
ตัวนี้บ่
เออ
โอ้เสียงสองเสียง
สือเป็นครูที่
สายเป็นครู
อันนี้เขาขายเท่าละตัวตัวนี้ละหกสิบสาม
นี่หกสิบสามเพิ่นว่า
เออตัวนั้นสี่หมื่นนั่น
ตัวไหนตัวไหนเพิ่นบ่
แมน
โอ้ซ้ำมันก็ได้หกหมื่นสาม
หมดกว้างก็ให้
เด้
ฮะ
เจ็ดหมื่นสอง
ซื้อมาเจ็ดหมื่นสองมาขายหกหมื่นสาม
กำไรรักบาทอะไรเอาเลย
โอ้หลุบ
อย่าว่าลบอย่าว่าลบ
อย่า
หลุบกำไรสิเนาะ
ลูกกำไร
อย่าว่าลบ
หลุบควมขึ้น
มาหนักก่อนนี่ก็ยังหายแพงกว่านี้มันหนักแพงตำก็เก่า
เนาะ
อย่าขายเขาเจ้า
อันมูลอยู่ท้ายนี่เด้สันฮอดหมื่นบ่ซ้ำนี่
ฮอดฮอด
อันนี้แปดพันมาตินหรือเจ็ดพัน
มันบ่เป็นราคามัน
แปดพัน
บ่เอานี่ก็
เราราคา
อันนี้เด้ซ้ำนี่เด้นี่
มันบ่รู้นี่
โอ้อันนี้มันคือคนละสี
คนละพวงเนี่ย
คนละพ่วงบ่
อันนี้ไม่ถึง
โอ้พ่วงนี่สีนี่พี่น้อง
นั่นจะได้สีขาวอย่างนี้
สีขาว สีขาวไปใส่
สีขาวคนสิไปทางข้างสักคนสว่าง
ใส่ล่ะ
นั่นมันมาตะไก่
โอ้นี่สีขาวนี่บ่ได้ห้อยนี่มาแต่ไกลบ่
ตะไก่เนี่ย
ไปใส่เนี่ย
เอาสีสีไปใส่นะครับ
น้องย่างสิ้นข้างในมันน้องย่างสิ้น
โอ้ยทางพลเรียนจำก็ว่า
เอาสองตัวนั่นบ่ จักบาทนั่นสองตัวนั่น
แล้วสี่พัน
ตัวละสี่พัน ว่าลงมาซะสี่พันไปเสียอยู่
เจ็ดพันมาได้บ่ป๋า
สองตัวนั่นบ่เจ็ดพัน
บ่
โอ้ยสองตัวเพิ่นให้เจ็ดพันละหั่น เวียดนามพี่น้องให้ดีอยู่
ห่างไทยให้เจ็ดพัน
ให้ไทยเจ็ดพัน เวียดนามมันสื่อมันมีสองสีเลยพี่น้องสีเขียวกับสีหยังม่วงม่วงบ่ โอ้ตะกี้เหาะตัวนี้เท่าไหร่ไปเลยนี่ตะกี้ ห้วยข้าเจ้าติ หูจักแต่ข้าเจ้าของ ทั้งเพิ่นบ่หู เขาจะหูถามราคาเบิ่ง ข้าเจ้าพี่น้อง
มันนี่เนี่ยสายตรงข้อมันสิหัดข้อตายเด้
โอ้ปาดคอออกเลยมันบ่
แมน
ก้อนสิไปนี่ปาด
มัดใส่น่ะมันเนี่ย
ก้อนสิไปปาดคอ
ขายตรงข้อบ่เลย
แมน
โอ้ตัดคอกำลัง
ตัดเอาดอกเดี๋ยวค่อยตัดเอาดอก
กำลังเขาเสียดอก เนาะ
มันจะคล้องกันมันจะหัดข้อมันตายมันจะนานกันบ้าแล้ว
ตัดออกเบิดสายตรง
อันจะเฮิกบนฮอดหมื่นบ่องเนียบนี่ หมื่นบ่นี่ หมื่นกว่า
ผิวมันดี
โอ้ผิวดีได้พี่น้องหมื่นสองมาแล้วเนาะ โอ้บอกหน่อยไหมเห็ดพอพันธุ์ดีได้บอกหน่อยเนาะ มันก็หมื่นคือกันหมื่นกว่าคือกัน นี่ นี่จะโตงาม
พอพันธุ์คือไทยนะ
เนาะ พ่อได้ล่ะ
นี่
เทิงดีอยู่บ่
สีส้มนี่
ว้ายคักเลยพอพันธุ์บ่เนี่ย
บ่ พอพันธุ์เซิงเก่งบ่ล่ะ
บ่ปานใด
เลี้ยงก็ผูครับ
มึงว่าได้ขั้นเอาบ่เป็นทาเลย
ต้องนั่นล่ะ
เลี้ยงก็ผูครับ
นี่พอพันธุ์พี่น้อง
ค่าเสียกันนั่นค่าเสียกันแก่ตลอด
ก่อนที่เราบอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาบักนั้นขึ้นก่อน โอ้ยกล้วยงามเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดเนื้อหมดพี่น้อง มีแต่พอพันธุ์ดีๆ เนาะ
กักกัก
อืม ขึ้นรถแล้วผมว่าจะได้จ่ายเงินนี่
แม่น
โอ้ต้องขึ้นเรือเรียบร้อย อย่าว่าสิได้เงินไว้ๆบ่แม่นเนาะ ต้องแล้วซะก่อน อยู่บ้านนี่
กล้วยบ่นี่ขึ้นจ่ายเงิน
โอ้อยู่คอกนี่จ่ายเลยมัดจำไว้รถ
แม่น
เอามาขายตลาดนี่ต้องเอาขึ้นให้เขาเรียบร้อยซะก่อน บ่แม่นว่าสิได้ง่ายไปได้เงิน
เสียวะเนี่ย
เนาะ โอ้เสียหัวใจเงินสดบ่
แม่น
โอ้ดวกดวก จ่ายดวกดวกเลย
แม่น
นี่พี่น้อง
ต้องรอผม
บ่ต้องรอมันบ่คนจ่ายเลย
บ่
จ่ายก่อนเนี่ย
เออจ่าย คนละเจ้า คนละเจ้าที่
ปานเห็นกู้เห็นเนาะปาน
โอ้เราว่าเงินสดว่า
ใหญ่เลย
โอ้ยตัวงามพี่น้องบักเถิกไหม ไปองค์เดียวเข้าไปตัวนี้ตัวมันอยากไปไว้ไปตัวนี้นั่น
เอามาขึ้นได้นะ
มันมีรูปรอก
โอ้บนนี่นาตักดีเว้ยเนาะนากว้างดี
เบอร์เก้า
งามไปหมด
เบอร์เก้าเบอร์เก้า
แต่มันเตี้ยเนาะ
เมื่อเท่าไหร่เนี่ยองค์เนียบนี่
ของผมครับของผม
จักบาทถ้าเจ้าขายจักบาท เศร้าหก
อ๋อเราก็ได้ขายดี
เอาขึ้นได้ขายดีก็มู
ดีใจยัง
เศร้าหกพี่น้องมึงเนื้อเนียนมันเตี้ยนี่แล้ว
ตัน
โอ้ยดากมันเต็มนะเศร้าหก
มันก็ซ้ำกับฟางล้าน
บอกว่า
ฮะ
เจ้าของมันเท่าแล้ว
เจ้าของ องค์เนี้ยว่าเจ้าของเท่าแล้วว่าสัน
โอ้ยรออะไรนั่นล่ะเนาะ
โอ้ยรูปรอ
เออเต็มพอดีอ่ะ
เจ้าของมันเฒ่าแล้ว อันฟังนั้นเขาไปใส่ฟังนั่น
ปานันกา
สีแดงนั่น
ไป
ไปเวียนเหนือแล้วนั่น
พะเยา
โอ้พะเยาเมืองเหนือเนาะเมืองเหนือเหนือ
เวียดเหนือนั่น อันนี้เวียดใต้อันนั้นเวียดเหนือ
โอ้หลาย เวียดใต้เวียดเหนือ เมืองเหนือก็มีพะเยาแพร่ โอ้หลายพี่น้องเขาจะเอามาซื้อกัน ผู้ใดได้มีควายเราเขามาขายรถ
โอ้ยยอมมาขาย
ขายเนาะขายในห้อยดีกว่า
ขายในห้อยดีกว่าต่อรองอยู่นี่เขาขอเท่าไรก็ให้ขายเขาเท่านั้นเนาะ
โอ้
ก็ว่าเท่าไรก็ยอมแพ้เขาเนาะ
ขายให้ในห้อยรถ
แมน
เนาะ
แมน
อยู่นี่สดสิได้เงินติ
อืม อยู่หันเมียเขาด่าก็ยังเขาฟังอยู่เด้อ
โอ้เพิ่นว่าอยู่นี่เขาเจ้าว่าต่อรองก่อนจะได้เปอร์เซ็นต์นี่พี่น้อง อันนี้ก็เต็มรถ แต่ว่ารุ่นน้อยตัวนี้
เวียดเหนือซื้อร้อยนี่เนาะ
เนาะเหนือน้อยเนาะ ไปเหนือเพิ่นว่า พะเยา พะเยาพี่น้องพะเยา
ที่เขาหมดคิว
พะเยาเหรียญร้อยนี่เนาะ
พอดีเส้นให้เฮา
พะเยาเหรียญร้อยไม่ใหญ่ไปเลย เขาเอาไปขายต่อหรือเอาไปลงเนื้อ เอาไปขายบ่
หมดคิวได้บัดสีน่ะ
โอ้ต้องขายต้องเขาโลกโลกเนื้อ นี่พี่น้อง ไม่ใหญ่ไปเลย
เพราะว่ามันหมดคิวได้หมดกล้วยอยู่นี่
พะเยาเหนือเหรียญร้อยหมื่น
เนาะ ร้อยหมื่นต้นต้น
เออช่วยกันเหรอ
บ่ให้เกินหมื่นเอ็ดหมื่นสอง
โอ้แต่ว่าเวียดนี่เอาแบบใหญ่ๆก็เอา
เวียดเอาใหญ่ๆ
สี่ห้าหมื่นก็เอา
เหนือนี่บ่ได้อ้วนบันได
ขึ้น เนาะ
มันไข่หลายแล้วอะ
คนละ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 สไตล์
คนละสไตล์เลย
อ้วนบัดผู้สาวมักอ้วนอยู่บ่องค์เนี่ย
บ่บ่นี่บ่นี่
ผู้สาวมักอ้วนบ่
มักเลี้ยวๆเอา
อ้วนบ่มัก
หาคุ้ยก็เอาตัวล้วน
มัดควายมันคือมักอ้วนๆสั่น โอ้เพิ่นว่า <laughs> ควายมักอ้วนๆผู้สาวบ่มักอ้วนว่าซั่นเนาะ องค์เนี่ย <laughs> โอ้องค์
คนอ้วนเคยหัวใจกันเด้อ
อ้วนๆก็นั่นอยู่องค์เนี้ยเจ้าก็มักแล้วแลผู้อ้วนก็จักบาทน้ำเจ้านี่
นี่องค์รักสิ
องค์รักซื้อ
อืม
ขององค์รักสีนี่เนาะสีม่วง
รักซื้อให้องค์เฮ้ย
โอ้รักเสื้อองค์เฮ้ยเอาองค์นั้นไปใส่องค์เฮ้ยไปใส่
เนี่ยปล่อยน้ำน้ำท่วมหน้าเพิ่น
โอ้ น้ำเขาหน้า
น้ำเขานะ
องค์เฮ้ยเมื่อเอาน้ำเขาหน้าอยู่
เออ
โอ้ องค์รักซื้อไว้ให้
รักซื้อให้
ใครโยมีผู้ซื้อแทนอยู่
เออ เออเอาน้ำเขาหน้า
องค์เฮ้ยเมื่อเปียงน้ำเขาหน้ามาสั่น องค์เฮ้ยเอ้ยเจ้าไปเอาน้ำ
เพียงข้างๆกับบ่มีน้ำใจเป้งขาเนี่ยเนาะ
เนาะองค์เนี้ยบ่ได้
บ่ได้หรอก
บ่บ่ใส่ที่บ้านเปียงให้บ่ได้เนาะ
ให้บ้านเป้งไห้โทรไปบอกให้บ้านเป้งไห้นี่ไม่ยาก
เออโทษเมื่อบอกบ้านเนาะ
เออ
เอาน้ำเขาหน้าให้ข่อยแน่เด้อสข่อยยากหลายมันบ่
ตายแล้วเว้ย
โอ้
นั่นแหละมันสิ
บ่เอาน้ำเขาหน้าบ่เจ้ารู้บ่มีหน้า
มันปากอยู่บ่ได้ปากมวยบ่ได้
ฮะ
หน้าอยู่นี่มั้ง
โอ้หน้าอยู่เมืองไทย
เอาตายได้ออกคลิปฮอดทุนเด้เขาเห็นมันตายได้
บ่
เออตาย
เจ้า
บ่บ่มีว่า
มีอยู่ว่าหน้านั่น
หน้าบ่มีหน้าบ่มีเจ้าอย่าว่าบ่มีหน้าเด้ เออ
ตายได้
ต้องไปเอาน้ำใส่หน้าเด้พระเจ้า เพียงน้ำเขาหน้า
เฮ็ดยกกันได้ดีนี่เจ้
หันมองมันบ่ว่างก็บอกเขาเจ้าให้บ้านข้างบ้านซอย เนาะ
มันว่างกันนะ
มันบ่ว่างเด้แต่มันยากน้ำควายอยู่ ยากน้ำยากน้ำสื่อควายอยู่ เอาน้ำเขาหน้าให้แน่แต่ก็บอกเขาตัวสิยากหยัง <laughs> พอได้มวนในหัวพี่น้อง ซีเรียสหลายก็บ่ดีเด้มันเฒ่าไว้ เนาะ ข้างในซื้อแพงบัดนี่
ฮะ
ข้างในซื้อแพง
แถวนี้ล่ะ
โอ้แถวนี้เนาะ เพิ่นว่าเวียดซื้อเถือกว่าซั่นคนไทยซื้อแพง โอ้ขายคนไทยเลยพี่น้องเราจะขายเวียดมันซื้อมันซื้อเถือกถ้าขายไปพะเยาหรือแพร่เจ้า
พะเยาพะเยา
พะเยาเนาะขายพะเยาหรือซื้อแพงเพิ่นว่าพี่น้องเอ้า พะเยาก็ได้หน่อยแต่ซื้อแพง
พอแล้วสี่ตัวละสี่หมื่น
โอ้
ตัวสี่หมื่น
โอ้ซื้อสี่โตสี่หมื่น
สี่หมื่นพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเวียดซื้อบ่ฮอดห้าหมื่นจนเต็มพ่วงแม่
สี่ตัวสี่หมื่นบางโดด
อันนี้สี่โตสี่หมื่นพี่น้อง
ตัวละหมื่นพี่น้อง
ตัวละหมื่นเบิ่งเลยพี่น้องพะเยาพะเยา
หารถเราเอาตัวละ
เนาะ โอ้ค่ารถตัวละห้าพัน นี่พี่น้อง
หามาขายจ้าสิไปหาใส่
ส่งไก่ส่งไก่มันไก่เนาะสดสิฮอดบ้านเนาะ ได้สี่โตสี่หมื่นสันไปพะเยาสันพี่น้อง โอ้ ห้อยห้อยไฟเดี๋ยวบ่หลาย
เดี๋ยวบ่หลาย
แม่ลูก
แม่ลูกสองสุด
สองสุด สี่โต
สี่ตัว
ราคาเดียวกันบ่
บ่ตัวนี้แพงกว่าแต่ว่าคันคันเอาทั้งเอาทั้งสุดนี่เอาเศร้าหา
เอาสี่โตนี่
สี่ตัวเอาเศร้าหาครับ
สี่โตฟังดีๆด้วยพี่น้องสองหมื่นห้าพัน
เอาสองหมื่นห้าพันในสอง
นี่สี่โตแม่ลูกลูกแม่เบิด
ลูกแม่เบิด
นี่พี่น้องก็ตกลมเลี้ยงจังหน่อย สี่โตนี่สอง สองหมื่นห้าพันแม่นั่นในลูกเดียวเนาะ
ลูกเดียว
แม่นี่ลูกสองนี่พี่น้อง
สองตัวแล้ว
ราคาถึกๆของหอยไผ่ ยาอยู่สี่โต
แล้วสี่ตัว
นี่พี่น้อง
คันยก
สี่
คันแยกก็ได้ครับ
แยกก็ได้ถึกเท่าไหร่แยก
แยกพวกนี้เอาสิบสามห้าร้อย
โคมนี่สิบสามห้าร้อยลูกแม่
ลูกแม่
โคมนั่นเด้บัน
สิบสองห้าร้อย
สิบสองห้าร้อยลูกแม่คือกัน
แม่คือกัน
นี่ห้อยไผ่ว่านอน
หมดไปนี่ครับจะขายกันเอาเชิงอันนี้
เบอร์ เนาะเศร้าห้าสี่โตสองหมื่นห้าพัน
ครับ
ห้อยไผ่ว่านอนเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
เก้าแปดเก้าสอง
เก้าแปดเก้าสองพี่น้องเด้อพี่น้องสนใจโทรเขามาสี่โตได้พี่น้องว่ามันมาสองโตได้สี่โตนี่
แม่
นี่ ลูกแม่บัดสุดโตเอาผู้ใดสนใจโทรมาไว้ๆพี่น้อง เงินสด
ผมท่านในใจนะ
ตัวใดเงินสด ตัวดอน
เงินสด
จักบาท
สิบสอง
สองตัวนี่บ่
สิบสองสองร้อยเงินสด
โอ้เงินสดสิบสองสองร้อยสองตัว
กันกันเงินเส้นหมื่นห้าร้อย
โอ้ยซื้อเงินสดดีกว่าเนาะมันได้ถือได้
เงินเส้นหมื่นห้าร้อย
เงินเส้นหมื่นห้าร้อยเงินสดสิบสองสองร้อย
เงินสดสิบสอง
หอยเส้นสั่นเส้นเอาสั่น
เส้นก็ได้ไหนเส้นก็ได้
เนาะ ซื้อเส้นน่ะดีกว่าเนาะหมื่นห้าร้อยหนึ่งเสิร์ฟไปหมื่นสองพุ่น
จะได้ไหน
โอ้
มันขายมันเคยขายตังสั่นดิ
บ่ขายนั่นบ่ได้เก่า
ขายสั่นถ้าเก่าก็ได้
โอ้
ก็ได้ขายเอาเงินสดเงินสดมันอย่าขายแพง
บ่ ขายเงินสดผัดขายขายแพง
อืม
เงินเส้นผัดขายถือ
ขายเถอะเดี๋ยวมันสิได้เนาะคือว่าเขาสิให้ก็ให้แต่ละห้าร้อย
มันหอดสามพันบ่บักคาบักดอนนี่
สิบสองตัวละหกพัน
โอ้ตัวละหกพัน ตีเฉลี่ยสิราคาสิบสอง ห้อยปีนที่ซื้อสองหมื่นขายบ่ เพิ่นเอาเบิดเอาเบิดทุกโคมมาสั่น แล้วว่าเราสิเอาเบิดมีเท่าใดเอาเบิด นี่
ขายเลยนะตู้ไป
ซื้อมันบ่เจ้านี่สองหมื่นนั่น
เดี๋ยวมันติดมือไปหาเอาตัว
สีขายน้ำเทื่อนี่ขายให้ทางพะเยานี่ หกพันสอง คอยเดียวหกพันเจ็ด
พะเยาให้เท่าใดแล้ว
หกพันสอง
หกพันสอง
มึงเอาไปได้นะกูให้นะหกพันมึงเอาไปรถ
เอาไปโลด
เออ แล้วแต่มันนะ
หกพัน
เอากูนี่คือรถ
บักเทิกหน่อย
มันสองตัวไงคอยซื้อเศร้าเอ็ดนี่สองตัวนี่
โอ้สองตัวนี่ซื้อเศร้าเอ็ด
เออแม่มันกับบักใหญ่นึงแม่
โอ้
ถ้าเต็มห้องสิบ่เป็นสามหมื่นหนู
คุณเนาะ เราเอาไปขาได้เราบ่ได้เลี้ยงได้ เท่าใดแม่ลูกนี่
แม่ลูกเศร้าสามห้าร้อย
เศร้าสาม ห้าร้อย
คอยขายไปทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ขายเรื่องแม่ทั้งลูกนี่เศร้าสามห้าร้อย ห้อยโบ เอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเบอร์
แต่ว่าลูกมันเขาให้หกพัน
ลูกเขาให้หกพันแล้ว เบอร์ติดต่อเขาเบอร์ศูนย์
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามแปดเจ็ดเจ็ด
สามแปดเจ็ดเจ็ดพี่น้องเนาะ
เวียดให้แม่มันสิบหก
ลูกหกพัน
เออ
นี่พี่น้อง ผู้ใดอยากได้โทรเข้ามาเด้อพี่น้อง
ขายไปเลย
เศร้าสามนี่ขายเป็นบ่